เอกสาร Evangelii Gaudium นะครับ
อืม
สันตะปาฟรังซิสเนี่ยบอกเลยนะครับพระศาสนจักรตระหนักถึงสิ่งที่บรรดาสตรีจะนำมาให้สังคมจากความรู้สึกอ่อนไหวสัญชาตญาณและความสามารถพิเศษซึ่งโดยทั่วไปเป็นลักษณะของสตรีมากกว่าบุรุษ อย่างเช่นความใส่ใจของสตรีที่มีต่อผู้อื่นเป็นพิเศษ การแสดงออกในลักษณะของการเป็นมารดา นะครับเนี่ยเราลองนึกภาพสตรีที่เราเคยพบเคยเจอนะผู้หญิงเขาจะมีความละเอียดละละเอียดละออ
<chuckles> แน่นอน
ความเอาใจใส่เหล่านี้มันเป็นบทบาทที่สำคัญของสตรีนะครับ
อืม
นี่เดี๋ยวเราจะได้เห็นในเอกสารเล่มหนึ่งในอยู่ในงานวิจัยของผมเนี่ยนะเขาบอกว่าสตรีมีลักษณะแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าทำให้สตรีเนี่ยด้อยกว่าผู้ชายเลยแต่ว่ายิ่งชี้ให้เห็นว่าเนี่ย จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องมีสตรีอยู่ในองค์กรหรือมีสตรีอยู่ในพระศาสนาจักรมีบทบาทต่างๆที่จำเป็นในพระศาสนาจักรควรมีการสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจอันเป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างพระสังฆราชพระสงฆ์และนักบวช
อืม
และบรรดาสตรีฆราวาสเพื่อจะได้สามารถที่จะทำงานพิบาลของพระศาสนาจักรได้อย่างมีประสิทธิภาพบางทีคุณพ่อเจ้าวัดก็เกรงใจ เกรงใจสตรีเออไม่ได้ต้องบอกเขาหรอกถ้าเกิดเขาอยากช่วยเดี๋ยวเขามามาบอกเอง
อา
มีอะไรคุณพ่อให้คุณเอ่อคุณพ่อมีอะไรให้ช่วยไหม
อา
อ่ะไอ้คุณพ่อเกรงใจไม่กล้าบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อทำเอง
<chuckles> ชีวิต
อ่าแต่ในเวลาเดียวกันบรรดาสตรีเขาเขาก็ก็คุณพ่อไม่บอกก็ไม่ได้ช่วยอะไร
อืม เออ
เป็นอะไรทำนองเนี้ยที่มันเกิดขึ้นนะครับว่านั่นคือการสื่อสาร